คาดว่าน่าจะเป็นทิชชู่เปียก เพราะเป็นคนชอบเช็ดตลอดเวลา โหจริงๆเยอะมากเลยอะแต่ว่าถ้าตอนนี้ต้องยกให้พี่ลิซ่าค่ะ เป็นคนที่แบบว่าสร้างสร้างชื่อเสียงให้แบบประเทศไทยเยอะมากๆเอ่อ congrats ค่ะ กับทุกอย่างเลย ณตอนนี้ก็ต้องเป็นเพลงฟ้าค่ะ จากดุจอัปสรนะคะ
หวานแล้วนะ
ต้องเป็นเอ่อคนที่สบายใจ แล้วก็เป็นเวลาที่ใช่ ค่ะ ปีนี้ก็หนักหน่วงดีค่ะ ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีที่สนุกมาก แล้วก็มีสีสันมากค่ะ อ่าถ้าเป็นปีนี้มิ้นยกให้เอ่อเดินแบบละกัน เป็นเส้นทางใหม่ ๆ ที่เพิ่งได้ลองมาทำอะค่ะ แล้วก็รู้สึกสนุกดี <laughs> ตื่นเต้นมากแล้วก็จริงๆรู้สึกช็อกค่ะว่าแบบเออเป็นการไปทำงานครั้งแรกก็เป็นรางวัลที่แบบใหญ่มากสำหรับมิ้นก็เป็นแบบครั้งแรกด้วย แต่ดีใจมากค่ะ อยากจะบอกว่าเก่งมากๆค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็คือทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ตัวเองคิดว่าไม่น่าจะทำได้ก็คือแบบสามารถแบบผ่านมาได้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ